สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องใส่สวิงอาร์ม พ่วงข้างนะครับ การใส่สวิงอาร์มพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์นี้ก็จะมีกันหลายแบบ โดยเฉพาะตรงหัวของสวิงอาร์มส่วนมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูภาพกันว่าทำไมหัวสวิงอาร์มเนี้ยจะต้องมีลักษณะต่างๆกัน อันนี้คือภาพที่1นะครับ ภาพที่2 3 4จาก4ภาพนี้ลูกค้าสังเกตครับว่า อันนี้หัวสวิงอาร์ม สังเกตว่าจากหัวมาท้ายนี้ จะอยู่ในระนาบเดียวกันกับชายรถพ่วงใช่ไหมครับ เดี๋ยวดูภาพต่อไป อันนี้ก็อยู่ระนาบเดียวกันเห็นไหมครับ ระนาบนี้ ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ลักษณะ อันนี้ระนาบเดียวกันครับกับพ่วง ส่วนอันนี้เชิดขึ้นอันนี้ด้านหัวอันนี้ด้านท้ายเชิดขึ้น คราวนี้มาดูกันครับว่า ระหว่างหัวสวิงอาร์มตั้งเชิดขึ้นแบบนี้กับ แบบนี้ จะมีผลต่างกันอย่างไร เอาเป็นว่าสวิงอาร์มนี้ครับลักษณะมันจะเหมือนบานพับประตูเราเอาง่ายๆนะครับเรางอบานพับขึ้น สมมติว่าหัวสวิงอาร์ม อยู่ตำแหน่ง เชิดขึ้นมามุมนี้ลักษณะทะแยงลงไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพ ของที่มันทะแยงขึ้นดีกว่าเอาภาพนี้ เห็นไหมครับลักษณะอันนี้แกนล้ออยู่นี่นะครับจุดที่ติดพื้นก็อยู่นี่ ลักษณะนี้มันจะทำงานยังไงครับก็มาดูสมมุติว่า เราขับไปละ ตกหลุม ตึ้งหนึ่งครั้งน้ำหนักกด มุมหัวนี้นะครับ จะมาตรงที่หัวสวิงอาร์ม แล้วน้ำหนักจะถ่ายมาข้างหลังตรงแกนล้อ หรือเรากดหัวเนี้ยลง กดลงมาหนึ่งครั้งชายซ้ายมือกดลงมาปุ๊บ หัวสวิงอาร์มที่ตั้งเชิดขึ้นเนี้ยจะถ่ายน้ำหนักมาข้างหลังมาที่แกนล้ออันนี้ลักษณะให้นึกถึงบานพับประตู อันนี้เรางอบานพับไว้นะงอให้มันโก่งขึ้น อันนี้ชายบานพับอีกอันนึงจะมางี้รูปลักษณะเป็นจั่วอย่างนี้ กดมุมนี้ปุ๊บ น้ำหนักจะถ่ายมาที่แกนล้อก็ลงมาที่ยาง แบบนี้ สมมุติเราขับไปเนี่ยตกหลุมขึ้นลูกข้างหน้าแล้วแต่น้ำหนักในถังนี้น้ำเต็มถัง พอแรงโยกมาที่หัวนี้จุดมุมนี้หัวสวิงอาร์มที่เชิดขึ้นเนี่ยมันจะถ่าย ลงมาข้างหลัง แล้วคราวนี้เดี๋ยวภาพต่อไปครับ เอาอันนี้เสมอ ถ้ามุมนี้ครับซ้ายมือเนี่ย ถูกกดเมื่อไหร่หัวสวิงอาร์มไม่ได้เชิดขึ้นน้ำหนักจะไม่ถ่ายมาหานะครับกดมุมนี้ ชายนี้จะสุดลงไปเลยสุดลงไป กดมุมนี้ชายนี้สุดลงไปเพราะว่าลักษณะนี้หัวไม่ได้เชิดขึ้นพอไม่ได้เชิดขึ้นน้ำหนักจะถ่ายไม่มาข้างหลังแกนล้อ ดูนะครับรถคันนี้ใส่โช้คกี่อันนี้3แล้วข้างในก็3เป็น6อันนี้7รู้ไหมครับทำไมถึงใส่เยอะขนาดนี้ เขาแก้ปัญหามุมซ้ายนี่สุดลง ใส่6ตัวนี้ ยังช่วยไม่ค่อยได้อันนี้รถคันนี้ถ้าถ่ายจากด้านหน้าจะเห็นด้านซ้ายนี่สุดลง เหตุที่ว่าเขา ต้องใส่แบบนี้เพราะว่าถ้าเราจะไปตั้งหัวนี่ขึ้นใหม่ มันก็จะค่อนข้างเสียเวลามากก็เลยลูกค้าอันนี้เจ้าของรถเขาเองก็เลยแก้ปัญหาแบบนี้แหละครับใส่6ตัว7ตัวเข้าไป ก็ช่วยได้มั่งแต่ไม่เยอะ อันนี้หัวสวิงอาร์มนี่สำคัญครับมาดูภาพนี้เหมือนกัน ลักษณะตั้งแบบนี้ นอน เหมือนจะขึ้นแต่ไม่ขึ้น อยู่ในราบเดียวกัน ถ้ามุมซ้ายนี้น้ำหนักมาเมื่อไหร่ก็จะกดลงทันทีน้ำหนักจะไม่ถ่าย บรรพับนี้จะทิ่มลงทันทีก็ต่อไปครับ อันนี้ไม่ใช่ นี่ครับรถคันนี้ก็ลักษณะเดียวกันตั้งหัวสวิงอาร์มให้เสมอไม่เชิดขึ้น ถ้ามุมนี้มุมซ้าย น้ำหนักตกมาหาเมื่อไหร่ปุ๊บ อันนี้ก็จะลง ยุบลงไปทันที กำลังจะไม่ถ่ายไปข้างหลังเพราะว่าหัวสวิงอาร์มไม่ได้เชิดตำแหน่งเชิดขึ้นมาก็จะประมาณนี้เห็นไหมมันจะถ่ายมาข้างหลัง แล้วก็ หัวสวิงอาร์มเนี้ย ถ้าโดยปกติถ้าผมตั้งหัวเนี้ยผมจะใช้วัดจากพื้นมา ขึ้นมาถึงแกนกลางเนี่ย37 เซน แต่ไม่จำเป็นต้องให้เป๊ะนะครับ37 38ก็ได้ไม่เป็นไร ส่วนอันนี้นะครับเท่าไหร่รู้ไหมครับเนี่ย45จากพื้นนี้ขึ้นบนนี้45ทำไมถึงวัดต้องวัด45การวัดตำแหน่งหัวสวิงอาร์มเนี่ยบางครั้งก็ไม่มีจุดตายตัวหรอกครับแต่เพียงแต่ว่า ให้ลักษณะมันทะแยงขึ้นแบบนี้ เวลาหัวซ้ายมือนี่ถูกกดน้ำหนักนี่จะกดถ่ายมาหลัง ทำไมถึง45ก็มาดูภาพต่อไป เหตุอันนี้คันเดียวครับเหตุที่ขึ้น45เพราะอะไรไม่จริงๆไม่ได้ตั้งใจให้ขึ้น45เหตุเพราะว่านี่นะครับลูกค้าดูชายหลังคาของรถนี่นะ ของเดิมมารู้สึกจะลงมาแค่160เซนจากพื้นขึ้นไป160เซน ชนหัวคนครับเอาง่ายๆเลยชนหัวลูกค้า ก็ต้อง ยืดขึ้นไปยืดตัวพ่วงนะครับทั้งตัวเนี้ยขึ้นไป ให้ได้170พอ170ปุ๊บหัวสวิงอาร์มจะอยู่ตำแหน่งนี้ คราวนี้ไม่จำเป็นหรอกครับว่าเราจะต้องกำหนด กี่เซนจากพื้นอันนี้ไม่จำเป็น พอปลายหลังคาขึ้น180ปุ๊บไม่ให้ชนหัวลูกค้า เราก็มาจัดตัดตำแหน่งหูโช้คนี่เลื่อนลงมาหาเอานี่ตำแหน่ง นี่ถูกตัดออกนะครับ เดี๋ยวดูภาพไปเรื่อยๆอันนี้เป็นรถของบริษัทนมดัตมิล นี่ครับถ้าจะเห็นภาพรวมๆนี้ก็นี่คือบริษัทนมดัตมิล อันนี้นี่ครับป้ายอันนี้เป็น นี่คันหนึ่งนี่ติดตั้งไปแล้ว อันนี้ผมเข้ามาติดตั้งใน เป็นศูนย์นมดัตมิลที่ผมไปติดตั้งพ่วงให้ ก็เลยใช้พื้นที่ในนี้ได้ คราวนี้ เรื่องการติดตั้งหัวสวิงอาร์มลูกค้าก็พอจะเข้าใจกันนะครับเดี๋ยวภาพต่อไปมาเล่าถึง การ เอา1 2ภาพเนี้ย นี่คือไส้กรองอากาศอันนี้ของเวฟ125เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนี้ครับ อันดับแรกติดตั้งพ่วงข้ามเราถอดหน้ากาก อุปกรณ์ต่างๆออกมาเรียบร้อยการเป็นช่างใช่ไหมครับ ดูก่อนเลยอันนี้เป็นรถมือสองมาติดตั้ง ก็ต้องดูก่อนว่าไส้กรองอากาศเป็นไงบ้าง สรุปแล้วอันนี้เวฟ125ไส้กรองอากาศตันครับจริงๆจะสีออกเขียวๆอันนี้ตันละ1 2อันนี้เวฟ125อันนี้อันเดียวกันอันนี้ของเวฟ110นี่ครับถ้าตันลักษณะแบบนี้นี่เวลาติดตั้งพ่วงหนึ่งครั้งผมก็จะถอดดูครับถ้าเป็นรถเก่ามา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาบางครั้งติดตั้งไปแล้วลูกค้าจะบอกทำไมรถวิ่งไม่ออกนี่แหละครับตัวร้ายเลย เหมือนผ้าปิดจมูกเราอ่ะมันตันแล้วหายใจไม่ออก อันนี้สวิงอาร์มผมตั้งเองอันนี้ตั้งให้ลูกค้าก็คือ จากพื้นวัดมาเลย37ตัวพ่วงนี้จะสูงต่ำเท่าไหร่ไม่สำคัญครับ แต่เอาเป็นว่าหัว ชายหัวเนี่ย จากพื้นของผมใช้37ถ้าผมตั้งใหม่นะ แต่ถ้าเรายืดขึ้นเหมือนเดิมถ้าไม่ให้หลังคาชนหัวคนอันนี้มันจะขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยวกันแล้ว แล้วก็มาวัดที่โช้คเอาคราวนี้มาพูดถึงเรื่อง การติดตั้งพ่วงข้างก่อนอื่นผมจะเอาพูดถึงเรื่องติดตั้งพ่วงข้างครับก่อนอื่นผมจะสร้างหู สามหูก่อนหูสีนี้คือเชื่อมติดใช้นี้ นี่ครับอันนี้ด้านหลังด้านท้ายอันนี้ไม่ถอดบาท้าย ใช้เหล็ก8มิลตัดสไลด์เข้าไปครับตัด1 2 3ตัดนี่แหละแล้วก็ใช้หัวน็อตหัวจมใช้น็อตดำ พวกนี้ต้องใช้น็อตดำตลอดนะครับเพราะน็อตดำจะเหนียว นี่ครับสร้างหูมาส่วนแผ่นนี้เราก็จะคอยมาเชื่อมติดกับ ตัวพ่วง นี่ครับนี่ลักษณะข้างหลังแบบนี้แหละครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นโช้คใหม่รับน้ำหนักได้700กิโลนี่ครับยาว34เซน อันนี้ลักษณะผมติดตั้งพ่วงอันนี้ติดตั้งเข้าไปแล้วถ้าเป็นจากข้างล่างจะดูไงครับผมจะสอดเหล็ก จากตำแหน่งนี้เชื่อมมา แล้วก็โค้งเหล็กมา เห็นไหมครับสอดเข้ามา ข้างล่าง เชื่อมติดมุมนี้แล้วก็สอดเข้ามาแบบนี้เพราะข้างล่างมันลักษณะเหมือนเรารับของ ชายข้างล่างนี่จะรับน้ำหนักจากข้างบนมากมายแหละครับโถมลงมาชายข้างล่างนี่จะติดตั้งแบบนี้1 2นี่ลักษณะแบบนี้ตลอดครับ ใช้เหล็กเพลา5หุ่น จะใช้เหล็กป้องอ้อย5หุ่นก็ได้ครับแล้วแต่จะเจอเหล็ก แบบไหน คราวนี้ก็เดี๋ยวมาดูภาพต่อไป นี่ครับข้างล่าง มานโยบายใหม่ไม่ต้องถอดขาตั้งเดี่ยว ทำไงไม่ให้ถอดขาตั้งเดี่ยวเราก็มาเชื่อมติดเลยครับตัดเหล็กเข้าไปเลย10เซน ด้านนี้จะสอดลึกเข้าไป เดี๋ยวนะครับ เนี่ยสอดลึกเข้าไปในนี้ ประมาณเกือบถึงตัวน็อตข้างล่างแล้วก็เชื่อม เสร็จแล้วก็อันนี้เจาะรูน็อต4หุ่นใส่น็อตดำเหมือนเดิมอันแผ่นนี้ก็ยื่นออกมาเพื่อจะมาเชื่อมรับกับตัวพ่วง สังเกตว่าในเมื่ออันนี้อยู่ข้างล่างตรงพักเท้าเหมือนเดิมนะอันนี้พอเชื่อมติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ลูกค้าสังเกตตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม เหล็กนี้จะตัดมาแปะ เชื่อม ชายนี้กับชายนี้ เพื่อให้หัวของอันนี้มาชนกับเหล็กอันนี้ ตรงเนี้ยมันจะสำคัญนะครับ สมมุติว่าเราไม่ใส่อันเนี้ยเรามีแต่น็อตเนี้ย มันจะเป็นเหมือนเราแผ่นเหล็กติดกันเจาะรูแล้วก็บิดขึ้นบิดลงได้แต่ถ้าชายเนี้ย มันจะช่วยค้ำไว้ค้ำยันหัวนี้ไว้เพิ่มความแข็งแรงอันนี้อยู่ชายล่าง อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วลักษณะอันนี้ก็เวฟ110เวฟ110ตัวนี้ผมจะใช้เพลา6หุ่น6หุ่นหรือ20มิล16มิลก็ได้ครับเหล็กเพลาแบบตันเลยไม่มีรูเพลาอันนี้เหล็ก ใช้เหล็กแป๊บน้ำ4หุ่นก็ได้แป๊บ สติมแป๊บสติมก็ได้ครับสติมไม่มีควันดิแป๊บน้ำชอบมีควันเนี้ยการเชื่อมนี้ครับการเชื่อมผมจะเชื่อมข้างหน้าก่อน1ก้านก็อันนี้ใช้เหล็กเพลา16มิลเหมือนกันครับ20มิลก็ได้1ก้าน แล้วก็มาข้างหลัง2ก้านแล้วข้างล่างผมเชื่อม2เลยสลับกัน แล้วก็มาหลังมาหน้าแต้มไว้เสร็จแล้วก็ไล่เชื่อมนี่ครับบาท้ายไม่ถอด บาท้ายไม่ถอดเราก็ ใช้เหล็ก8มิลเสียบเข้าไปใช้น็อต ดำเหมือนเดิมครับน็อตมิลดำจะเหนียวนี่ครับอันนี้เวฟ125นี่เวฟรุ่นใหม่ การติดตั้งก็บนสุดล่างสุดบนสุดล่างสุดนี่เหมือนเราจับของ ถ้าเราเอื้อมมือจับกว้างมากของจะแน่นถ้าเรา สมมติจับนี้ นิดนึงอันนี้เข้ามาหน่อยนึงครึ่งเดียวเอ๊ะอีกครึ่งหายไปไหน ความแข็งแรงมันจะด้อยลงเหมือนกันครับเนี่ยการจับสุดสุดหัวสุดเรื่องของติดตั้งพ่วงก็ เอาเป็นว่ามีเหตุต่อเนื่องติดตั้งพ่วงเสร็จเราก็ต้องต่อสายไฟใช่ไหมครับก็มาดูไฟเลย อันนี้คือเวฟนี้รุ่นใหม่นะครับใหม่ล่าสุด ไฟเขาจะเป็นอย่างนี้อันนี้ เอาเรียกง่ายๆ ตัวชาร์จแบตเตอรี่กับโหลดไฟหน้าจะอยู่รวมกัน สายสีนี้ให้ลูกค้าดูอันนี้คือ เราจะต่อไปหาไฟท้ายอันนี้ผมดึงออกมานะจริงๆแจ็คเสียบนี้ อันเนี้ย คือไฟท้ายคือถ่ายมาให้ดูเลยเผื่อลูกค้าซื้อเวฟ125รุ่นใหม่มาจะได้ไม่ต้อง ไปหา ไฟท้ายให้ยุ่งยากเพราะไฟท้ายของเวฟ125ที่เปิดสวิตช์ไฟหน้าปุ๊บไฟท้ายติด อันนั้นเราจะไปต่อกับไฟท้ายไม่ได้เพราะติดตลอดนี้มันจะไปเข้ากับแบตเตอรี่ก็จะเปลืองไฟแบตแล้วก็เอามาโยงเข้ากับไฟหน้า สายเส้นนี้ก็คือ สายของไฟหน้า สตาร์ทเครื่องไฟถึงติดแล้วก็โยงไปหาไฟท้ายส่วนข้างพ่วง stop lamp ภาพต่อไปนี่แหละครับเวฟรุ่นนี้ ดูภาพรวมๆแล้วเห็นไหมครับพอเชื่อมไอ้หัวนี้ยังไม่มีนะมาใส่ทีหลัง พอเราเชื่อมตำแหน่งติดพ่วง3ด้านเรียบร้อยแล้วหัวนี้จะมาเชื่อมสุดท้ายสำหรับผมเองอันนี้สำคัญนะครับ อันเนี้ย เชื่อมกันยันเข้าไว้ น็อตนี้ สบายมากเลยเพราะมีหัวนี้ยันช่วยแล้ว นี่ครับอันนี้เวฟ125ตัดสไลด์ตัวขึ้นมาแบบนี้แหละเหล็ก8มิลเหมือนเดิมครับ ใช้น็อตดำจะเหนียว ให้ดูภาพรวมๆนี้เวฟ125นี่ครับเจาะรูตัดสไลด์ขึ้นมา แล้วแต่ถ้ามีแก๊สแล้วก็เอาแก๊สดัดอันนี้ผม ใช้ ใบตัดตัดไปเลยครับ ตัดสไลด์เอา1 2 3ไปเอาละครับจากหลายๆภาพนี้ ก็ลูกค้าจะพอจะเข้าใจนะครับนี้อันนี้เหล็กเพลา5 หุน ถ้าไม่มีเหล็กเพลาก็ใช้ ผมจะเวลาด้านล่างเนี่ยผมจะไม่จิ้มเข้าตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าตรงนี้มันจะ ตำแหน่งมัน จะด้อยผมจะสอดเหล็กเข้ามานี้ตลอดสอดเหล็กเข้ามาตลอด จะเพิ่มความแข็งแรงมากขึ้นครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับวันนี้เป็นศูนย์นมนัดมิวที่ผมไปติดตั้งพ่วงให้กับพนักงานในนั้นสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ